ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคนนะ มื้อนี้ข้อยจะมานำเสนอเรื่องของกองประชุมเนาะ ที่เป็นกองประชุมของสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และครั้งที่ สี่สิบห้าเนาะ ซึ่งกองประชุมนี้ได้จัดขึ้นอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่หอประชุมแห่งชาตินะที่เป็นเมืองหลวงของสปปลาวนั่นเองนะ ในการจัดกองประชุมเทื่อนี้หันเนาะทางประเทศไทยก็ได้ซัพพอร์ตประเทศลาวคือเก่าเนาะเพราะก็ฮู้อยู่ว่าทางประเทศลาวหันมีสนามบินที่น้อยนะและก็มีเส้นทางการบินหันน้อยนะซึ่งเฮ็ดให้ บางประเทศหันบางผู้นำหันนะที่จะเข้าร่วมนะกองประชุมหันต้องบินไปไปลงที่ประเทศไทยแทนเนาะเพราะว่าบ่สามารถบินโดยตรงเข้ามาที่ประเทศลาวได้นะ และก็บ่วายนะทางประเทศไทยก็ต้องซัพพอร์ตเรื่องการลำเลียงนะไปกับผู้แทนทั้งหลาย หรือว่าผู้นำทั้งหลายที่จะเข้าร่วมกองประชุมในเทื่อนี้หันนะซึ่งประเทศไทยก็ซัพพอร์ตคนลาวคือเก่าเนาะมากมายเสียเหลือเกินนะ แต่ก็ขอบใจหลายๆเด้อนะ <laughs> ที่ซัพพอร์ตบ่เคยทิ้มประเทศลาวเนาะซึ่งในการจัดงานเทื่อนี้เนาะเมื่อก่อนก็มีเห็นได้อยู่ว่าทางประเทศไทยก็ได้ซัพพอร์ตเรื่องค่าใช้จ่ายนะหรือว่าช่วยเหลือค่าช่วยเหลือเรื่องเงินในการจัดงานกองประชุมเทื่อนี้นะที่จัดขึ้นณนครหลวงเวียงจันทน์ของประเทศลาวนะ และล่าสุดนะวันที่แปดนะนายกของประเทศไทย อุงอิงพานทองแท้ก็ได้เดินทางมาฮอดประเทศลาวนะโดยสวัสดิภาพนะและทางการของประเทศลาวก็ได้มีการจัดงานต้อนรับนะด้วยการ อ่าดินเนอร์และก็ อ่าเป็นการฟ้อนรำวงสามัคคี
ตอน เรียกวันนี้ที่ทาง
ค่ะก็ต้อง วันนี้จริงๆมาเป็นมาเยือนลาวเป็นประเทศแรก
เออเออ
ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะใช่แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานประเทศนะคะท่านทองลุน สีสุลิดที่วันนี้ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะดีใจมากๆที่ได้มา แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าประเทศไทยกับลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอด
และกระทางประเทศลาวหันได้ใช้นะทหารตำรวจอ่ากว่าเจ็ดร้อยกว่านายเนาะ เพื่อป้องกันความสงบหรือว่ารักษาความปลอดภัยของการจัดงานกองประชุมเทื่อนี้เนาะ และก็ได้มีอันปิดบางเส้นทางเนาะซึ่งเส้นทางตั้งแต่ประตูไซไปหาหอคำกับ ปิดเนาะแล้วก็ได้สั่งไปทางอันประตูไซไปหาดงโดกก็ได้ปิดเนาะซึ่งประชาชนก็ต้องหลีกเลี่ยงไปใช้ถนนเส้นอื่นแทนนะ ในการจัดงานกองประชุมนี่เนาะทาง ผู้นำทางประเทศลาวก็ได้กล่าวอยู่ในกองประชุมนะ ວ່າ ສປປ ລາວ ປະກາດວ່າປະເທດລາວລົ້ມລະລາຍທາງດ້ານບໍລິຫານ ແລະ ດ້ານເສດຖະກິດຕໍ່ໜ້າຜູ້ນຳອາຊຽນ ເพื่อຂໍໃຫ້ຕ່າງປະເທດເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອຮີບດ່ວນນະ. ຊຶ່ງກໍຮູ້ຢູ່ແຫຼະວ່າທາງປະເທດລາວຫັ້ນເນາະ ຕອນນີ້ຫັ້ນນະ ອ່າ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານເສດຖະກິດ ທາງດ້ານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະບໍ່ຄ່ອຍໝັ້ນຄົງນະ. ແລະກໍຍັງມີຫຼາຍຄົນນະທີ່ໄດ້ອອກມາເວົ້າເຖິງເລື່ອງນີ້ວ່າການ ອ່າ ເດີນທາງຂອງແຕ່ລະເສັ້ນທາງຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຜົນກະທົບຕໍ່ການໃຊ້ການສັນຈອນ ຫຼືວ່າການໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນທີ່ຈະໄປ ອ່າ ເຮັດວຽກ ເພາະວ່າ ອ່າ ໂຮງຮຽນເນາະ ແລ້ວກໍ ອ່າ ຫ້ອງລາຫ້ອງການที่อยู่อ้อมข้างละแวกนั้นเนาะ แล้วก็ ຮ້ານອາຫານກິນດື່ມນະທີ່ຢູ່ໃນລະແວກນັ້ນກໍໄດ້ສັ່ງປິດໄປນະຊົ່ວຄາວເນາະ ເພື່ອໃນນີ້ນະນະກອງປະຊຸມที่จัดขึ้นนี่นะนะ เพราะว่าผู้นำหลายประเทศก็ได้เข้าร่วมอย่างคึกคักนะ ในการจัดกองประชุมเทื่อนี้ค่ะเนาะ ซึ่งทางประเทศลาวหันก็ได้สั่งห้ามบ่ให้ใช้โครนบินขึ้นนะ เพราะว่ามีรถของผู้นำได้หลายประเทศหั้นนะ ผ่านไปผ่านมา ฉะนั้นแล้วเขาจะบ่ให้ใช้โครนบินขึ้นนะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ฮะเนาะทางประเทศลาวก็ได้ใช้อัน ทหารตำรวจทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบเนาะได้เฝ้าติดตามนะ แล้วก็แจกกระจายอยู่ ทั่วทุกพื้นที่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพื่อ อ่าเข้มงวดในการสัญจรหรือว่าป้องกันความสงบเนาะเพื่อให้ บ่ให้มีเหตุการณ์ขัดข้องหั้นนะ ได้มีการยามอย่างเคร่งครัดเลยก็คือเส้นทาง ถนนไกสอนพรหมวิหารนะและก็ทางไปหอประชุมแห่งชาติเนาะซึ่งสองเส้นทางนี้จะมีการอ่า เฝ้ายามอย่างเคร่งครัด เพราะว่ามีขบวนของรถผู้นำหันนะหลายประเทศเนาะใช้เส้นทางนี้ลำเลียงเพื่อเข้าร่วมกองประชุมนะ ซึ่งในการจัดกองประชุมนี่เนาะทางประเทศไทยก็ได้รับปากเนาะจะช่วยเหลืออ่าประเทศลาวหัน บ่แม่นแต่ช่วงระยะที่จัดกองประชุมเนาะแต่จะช่วยจนถึงนะ เวลาที่ปิดกองประชุมนะประเทศลาวนะ จะช่วยจนอันกองประชุมอาเซียนเนาะอันสิ้นสุดลงนะปี สองพันยี่สิบสี่นะ ซึ่งทางการของประเทศไทยก็เคยได้ช่วยเหลือประเทศลาวเนาะได้ช่วยเหลือเงินมาแล้วก็ได้เอาเงินส่วนนั้นนะ ไปจัดนะก็ไปตกแต่งห้อง วี ไอ พี นะ อ่าสนามบินนะของประเทศลาวเนาะเพื่อไป เพราะว่าเป็นอ่าห้องที่ไว้ต้อนรับสำหรับแขกนะหรือว่าผู้นำที่จะบินเข้ามา อ่าเข้ามาร่วมกองประชุมณประเทศลาวนั่นเองนะ ซึ่งเงินที่ทางประเทศไทยได้เข้าช่วยเหลือนะอันการตกแต่งห้อง วี ไอ พี นี่ก็เป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทนั่นเองเนาะที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็คือสายการบินของประเทศไทยหรือว่าไทยแอร์เวย์นะนะ เขาก็ได้ช่วยในการเรื่องของการลำเลียงผู้นำเนาะไปกับนะระหว่างไทยลาวเนาะ ระหว่างที่จัดกองประชุมอยู่ในประเทศลาวเนาะ ขอบใจทางประเทศไทยเด้อเนาะที่บ่เคยทิ่มประเทศลาวคือเก่าเนาะบ่ว่าแต่อย่างประเทศไทยก็ช่วยได้คือเก่าเนาะ ซึ่งอ่าทางการของประเทศไทยเนาะได้อันเว้ากับทางการของประเทศลาวว่าตั้งแต่เดือนหนึ่งเนาะว่าจะช่วยเหลือทางประเทศลาวหั่นนะนะ บ่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องงบประมาณนะหรือว่าจะช่วยเรื่องการอ่าลำเลียงเนาะหรือว่าช่วย support เรื่องการลำเลียงผู้นำจากหลายๆประเทศ ก็ได้มีการแจ้งการก่อนหน้านั้นเนาะจากกัน แอร์โฮลาวเนาะ ว่าเราเขียนว่าการบินไทยนำใช้เรือบินแบบอัน เอ สามห้าศูนย์ ให้บริการด้วยรหัสเที่ยวบิน ที จี ห้าเจ็ดศูนย์เนาะบางกอกเวียงจันทน์นะ และก็เวียงจันทน์บางกอกนะในช่วงระยะกองประชุมสุดยอดอาเซียนที่สปปลาวเป็นเจ้าภาพเนื่องจากมีคณะผู้แทนจากทั่วโลกเดินทางผ่านไทยเชื่อมต่อเข้าสปปลาวนั่นเองนะ คือว่าอะไรเพราะว่าประเทศอ่าลาวหันบ่ได้มีอ่าสายการบินที่จะมาบินมาลงลาวโดยตรงเราก็ต้องบินผ่านมาทางไทยเนาะ เพราะฮู้อยู่ว่าทางประเทศลาวหันเป็นประเทศที่อ่าสนามบินน้อยนะบ่แม่นสนามบินใหญ่เนาะซึ่งแล้วก็ บางประเทศก็บ่ได้มีเที่ยวบินที่จะบินมาลงลาวโดยตรงนั่นเองเนาะจึงก็ได้ ผ่านมาทางไทยแล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาสปปลาวนั่นเองนะ